สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพลงที่คุณ Final Fantasy สิบห้า ชอบกันนะครับผม กับเพลงที่ชื่อว่า แชนแชงเหรอ ShanghaiVania เหรอเออไม่รู้อ่ะ ช่างมันละกัน คือผมก็ไม่รู้ว่ามันมีคนมากน้อยแค่ไหนที่ไม่รู้จักเกม Undertale นะครับ แต่ก็พูดเผื่อไว้แล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คือเกม Undertale เนี่ยเป็นเกมที่แบบดังมากมากขนาดที่ว่าไม่เคยได้รางวัล แต่ว่าก็เป็นเกมตำนานนะครับ get ไหมแบบเป็นเกมระดับตำนานไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่แค่แบบเกมที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ เห็นภาพแบบดูแปดบิตดูการ์ตูนอย่างนี้ โอ้โห คุณบอกเลยไปดูเนื้อเรื่องเถอะคุณ ซึ่งเกมมันก็ดังมากๆขนาดที่ว่าเปิดตัวเมื่อปี ห้าแปด เนี่ย พอเกมหลักจบไปแล้วหลายๆคนชอบก็เอาไปทำเป็นแฟนฟิกต่อนะ เป็นจักรวาลอื่นๆว่าไป แล้วก็จนปัจจุบันนะครับตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงตอนนี้ก็ยังมีแฟนฟิกของเกมเกมนี้อยู่นะครับอ่าพูดเหมือนคนรู้คนอยู่ในวงการอ่ะจริงๆไม่รู้ครับไม่ได้ตามวงการนี้นะผมแต่แต่รู้ว่ามี universe ของมันอันนี้รู้ครับซึ่งเพลงนี้นะครับก็สามารถไปหาฟังได้ที่ช่องของคนที่แต่งเพลงนี้นะครับซึ่งเจ้าของที่แต่งเพลงนี้เท่าที่ผมหาได้ก็น่าจะเป็นช่องของ Valor Genesect นะครับผม